3 ของในห้องนอนที่ดูธรรมดาแต่อันตรายต่อสุขภาพมากกว่าที่คิด 3 สิ่งในห้องนอนที่หลายคนมองข้ามแต่ซ่อนสารพิษทำลายสุขภาพ ห้องนอนคือพื้นที่ที่เราพักผ่อนหลังวันอันเหน็ดเหนื่อย แต่รู้หรือไม่ว่าของบางอย่างที่ดูไม่มีพิษภัยกลับซ่อนอันตรายต่อสุขภาพโดยไม่รู้ตัวหากในห้องนอนของคุณมีสิ่งของ3อย่างนี้ควรรีบตรวจสอบและพิจารณาเลิกใช้ทันที เทียนหอม หลายคนชอบจุดเทียนหอมก่อนนอนเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายแต่เทียนคือเปลวไฟในขณะที่ห้องนอนเต็มไปด้วยของติดไฟง่ายเช่นผ้าปูที่นอนม่านหรือหมอนเพียงแค่เผลอเล็กน้อยก็อาจกลายเป็นเหตุเพลิงไหม้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเทียนหอมราคาถูกที่วางขายทั่วไปมักใช้พาราฟินหรือกลิ่นสังเคราะห์จากสารเคมีเมื่อเผาไหม้จะปล่อยสารระเหยที่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจทำให้เวียนหัวหรือระคายเคืองในระยะยาว คำแนะนำหากต้องการให้ห้องมีกลิ่นหอมควรใช้เครื่องพ่นหรือเครื่องกระจายกลิ่นน้ำมันหอมระเหยแทนปลอดภัยกว่ามากและไม่เสี่ยงไฟไหม้ ตุ๊กตาหรือของเล่นขนฟู ตุ๊กตาขนนุ่มอาจดูน่ารักแต่เป็นแหล่งสะสมฝุ่นมูลไรฝุ่นและเชื้อแบคทีเรียชั้นดีโดยเฉพาะหากไม่ได้ซักทำความสะอาดเป็นประจำการนอนกอดตุ๊กตาเหล่านี้จึงเท่ากับการสูดเอาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายทุกคืน ตุ๊กตาราคาถูกจำนวนมากยังถูกยัดด้วยใยสังเคราะห์รีไซเคิลหรือมีสารเคมีตกค้างอย่างฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งอาจก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนังหรือเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งหากได้รับสะสมเป็นเวลานาน คำแนะนำหากตุ๊กตาไม่มีแหล่งผลิตที่ชัดเจนหรือไม่ได้ทำความสะอาดมานานควรเลิกใช้ทันทีสุขภาพของระบบทางเดินหายใจสำคัญกว่าความน่ารักภายนอกแน่นอน ชุดเครื่องนอนราคาถูก ผ้าปูที่นอนราคาถูกที่ขายทั่วไปบนโซเชียลอาจดูน่าซื้อแต่เบื้องหลังมักผลิตจากผ้ารีไซเคิลหรือผ่านการย้อมด้วยสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวเช่นสีย้อมที่มีโลหะหนักหรือสารฟอร์มาลดีไฮด์ เนื่องจากผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนเป็นของที่สัมผัสร่างกายโดยตรงทุกคืนหากใช้วัสดุไม่ได้มาตรฐานอาจก่อให้เกิดอาการคันผื่นแพ้หรือระคายเคืองทางผิวหนังและอาจส่งผลต่อระบบหายใจในระยะยาว คำแนะนำเลือกใช้ชุดเครื่องนอนที่มีมาตรฐานปราศจากสารเคมีผ่านการรับรองเช่นผ้าฝ้ายแท้หรือผ้าออร์แกนิกแม้ราคาสูงกว่าแต่ปลอดภัยต่อผิวและสุขภาพมากกว่า สรุป การดูแลสุขภาพเริ่มต้นได้จากสิ่งใกล้ตัวในห้องนอนหลีกเลี่ยงของใช้ราคาถูกหรือไม่ทราบแหล่งผลิตและหมั่นทำความสะอาดเป็นประจำเพราะสุขภาพดีไม่ได้เริ่มที่อาหารหรือยาเท่านั้นแต่เริ่มจากสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในทุกค่ำคืน